ครับ <coughs> สวัสดีครับวันนี้อาจารย์จารุเกียรตินะครับ จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องคู่ต่อจากเมื่อวานนะครับเพราะว่า เมื่อวานเห็นว่ามันเป็นช่วงที่ยาวเกินไปนะครับแต่วันนี้เราจะผสมผสานให้ดีเลยนะครับวันนี้วันที่26มกราคมนะครับ2566นะครับดาวจันทร์เสวย เพชฌฆาตฤกษ์นะครับฤกษ์ที่25นะครับเป็นฤกษ์ที่เด็ดขาด เอาละคราวนี้เราเอามาเข้าเรื่องนี้นะครับเมื่อวานนี้เราได้พูดถึง ตัวเราอยู่เรือนใดก็ตามในดวงชะตานะในวิชาโหราศาสตร์เขาวางลัคนาไว้เนื่องจากว่า เขาสามารถคิดได้นะสามารถคิดได้ ครูโบราณท่านเก่งสามารถคิดได้ว่า เราเกิดเวลาเท่านี้ นะครับเวลาเท่านี้อย่างของสมมติว่า ของอาจารย์เนี่ยเกิดตี 3:49นะครับของเดือนกรกฎาคม นะครับ เกิดวันที่26กรกฎาคมตอนตี 3:49เนี่ยนะครับเขาก็คำนวณหา เวลา ของการที่พระอาทิตย์ที่อยู่ราศีกรกฎเนี่ยเวลาจริงๆนะเขาจะเคลื่อนที่ไปโดยที่เราไม่เห็นนะฮะแต่จริงๆแล้วบนท้องฟ้าเราจะเห็นว่าการเคลื่อนที่ไปไอ้ตอนตี 3:49เนี่ยมันจะเป็นช่วงกลางคืน นะครับช่วงกลางคืนเราไม่เห็นพระอาทิตย์แต่ก็คำนวณองศาแล้วนะครับ อยู่ที่ราศีกรกฎจากพระอาทิตย์เนี่ย พระอาทิตย์อยู่ที่ราศีกรกฎเนี่ยตอนตี 3:49เนี่ยลัคนาจะอยู่ที่ราศีเมถุน ครับเพราะฉะนั้น การที่เขาหาลัคนาเนี่ยก็มันแสดงถึงตัวตนของเราถ้าไม่มีลัคนาเนี่ยไม่ใช่ตัวตน นะครับอย่างเช่นบางคนบอกเกิดวันอาทิตย์เอาพระอาทิตย์มาทาย ไม่ค่อยชัวร์ฮะ <laughs> นะครับหรือว่า เอาดาวจันทร์เอาอะไรก็แล้วแต่ซึ่งสมัยก่อนเขาไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือเขาก็จะอาจจะใช้ดาวจันทร์นะครับเพราะดาวจันทร์นี่อยู่ใกล้โลกนะครับเป็นประตูเป็นหน้าต่างของดวงดาวที่จะผ่านเข้ามาในโลกนี้นะครับคือที่เอามาใช้ทำนายกันเนี่ยวันนี้เขาก็หาพอหาลัคนาได้เนี่ยอย่างนี้ตนุรักอยู่ที่ราศีธนู ท่านจำไว้นะครับลัคนา คือตัวตนตนุรักคือ นิสัย ความประพฤติจิตใจของเรานะครับเมื่ออยู่ราศีธนูเนี่ยนะครับ เรือนคู่เขาเนี่ยจะอยู่ในเรือนตรงข้ามกันเขาเรียกเรือนที่7นะครับเพราะฉะนั้นในเรือนที่7เนี่ยถ้าไม่มีดาวเราบอกแล้วถ้าไม่มีดาวเขาก็ไปดูเจ้าของเรือนเนี่ย ดาวพระพุธราศีเมถุนนี่เป็นดาวพระพุธคราวนี้พระพุธ ไปอยู่ที่ไหน เราตามไปดูก่อนนะครับว่าดีหรือไม่ดีถ้าไม่ดี ก็ไม่ต้องสนใจอย่าเอามาครับ คำว่าไม่ดีในที่นี้ก็คือดาว เสียเช่นเป็นนิดเป็นประนะครับพวกนี้เขาเรียกเสียเอามาก็ไม่เจริญแน่นอนนะครับก็เลย ถือว่าไม่ให้ ใช้ตัวนั้นนะครับก็เลย เราก็มาดูว่าถ้าหากว่ามันไม่มีดาวและเจ้าเรือนก็เสีย นะครับเจ้าเรือนก็เสียเราก็มาพิจารณาดูเรือนที่3กับเรือนที่11เพราะสองเรือนนี้บอกแล้วว่ามันเกี่ยวกับเรื่องคู่ได้ใช่ไหมฮะถ้าเรือนที่3เรือนที่11มีดาวอยู่เป็นดาวอะไร เราก็ดูนะครับดูว่าดาวตัวเนี้ยนะสมมติว่าเป็นพระพฤหัส เป็นดาวพระพฤหัสในเรือนนี้มีดาวพระพฤหัสหรือเรือนนี้ก็ได้มีดาวพฤหัส นะแต่ถ้าเรือนนี้เป็นดาวพฤหัสดูจะดีกว่า เพราะอันนี้เป็น ข้างบนเป็นราชาโชคข้างบนเป็นเทวีโชคนะครับแล้วก็เป็นดาวที่เกี่ยวกับความยุติธรรมแต่ คือความหมายก็คือเหมือนกับเครื่องชั่งศาลนะยุติธรรมเพราะฉะนั้นถ้าดาวตัวนี้ อยู่ที่ถ้าดาวพฤหัสอยู่ที่นี่จะดีกว่าที่ตัวนี้เพราะที่นี่จะเป็นแบบเรือนของพระราหูพระราหูเนี่ยมันมีลูกเล่นเยอะนะครับเขาเลยเรียกคู่พระคู่โจรหรือว่าคู่ชิงไหวชิงพริบอะไรพวกนี้นะครับก็เลยกลายเป็นว่าสู้เรือนนี้ไม่ได้เรือนนี้พระพฤหัสกับพระศุกร์เนี่ยเขาเป็นพระพฤหัสเนี่ยเป็นอาจารย์ฝ่ายเทพนะพระศุกร์เป็นอาจารย์ฝ่ายพวกกิเลสโลกีมารนะครับแล้วคราวนี้คู่นี้เขาเป็นอาจารย์ด้วยกันทั้งคู่แต่ว่า ศักดิ์ศรีของพระพฤหัสเหนือกว่านะครับพระศุกร์นั้น ด้อยกว่าแต่ก็ถือว่าเขาเป็นอาจารย์ด้วยกันทั้งคู่นะฮะแต่คนละแบบเท่านั้นเองอันนี้พอเรารู้แล้วถ้าตัวเนี้ย นะครับเราจะ คิดตัวนี้แบบดูตัวนี้นะฮะว่าถ้าตัวนี้โคจรเวียนไปเข้าเรือนนี้เมื่อไหร่ก็เป็นเรื่องคู่ครองแต่งงานกันได้นะครับนะฮะแต่ถ้าดาวตัวนี้ยังไม่ไปถึงนะ มันไม่ใช่นะครับยังไม่ใช่นะครับแล้วก็เราก่อนอื่นเราพอเรา รู้ว่าดาวตัวนี้เป็นคู่ของเราได้เราก็ต้องรู้จักว่านิสัยเขาเป็นยังไงรูปร่างเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงวันพุธเป็นยังไงนะโหราศาสตร์ที่ดีต้องรู้หมดนะฮะเพื่อที่จะได้บอกผู้มาดูดวงผู้มาให้เราพยากรณ์จะได้บอกว่าให้เขาดูให้ถูกนะครับพอถูกต้องปั๊บ จึงจะคิดว่าเป็นแฟนเป็นคนคุยกันเป็นคนรู้จักกันไปก่อนได้ นะครับนะฮะนี่คือวิธีการดูนะฮะหรือว่า เราจะดูที่ดวงนาวางนี่ก็ได้นะถ้าที่ดวงนาวางนี่เรือนคู่นี่เรือนลัคนานะครับถ้ามีดาวอะไรอยู่ นะครับแต่เกาะนาวางนั้นอยู่เป็นเรื่องคู่ได้แต่ถ้าเป็นอังคารนี่อาจารย์คิดว่า อังคารแรงไปนิดหนึ่งนะครับเป็นอังคารอาจจะเป็นดาวมุทะลุบ้าบินดุ นะครับโมโหร้ายมั่ง ใจสปอร์ตเกินเหตุมั่งอะไรบ้างนะครับบางที มันอาจจะอยู่ยากนะครับเพราะว่าเราสังเกตดูใครที่ มี รักผู้ชายหรือผู้หญิงแล้วแต่ มีคู่เป็นดาวอังคารนะครับมีคู่คือดาวพระอังคารไม่เป็นคู่เป็นดาวอังคารมีคู่คือดาวอังคารมักจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการทะเลาะการพูดจากันรุนแรงการใช้กำลังกันไม่ว่าหญิงหรือชายคล้ายกันเลยนะครับนะฮะเพราะ <laughs> อาจารย์ดูดวงมาประมาณสัก40 กว่าปีเนี่ยส่วนมากจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไม่ใช่ดูผ่านไปเพื่อรับเงินเข้ามาใส่กระเป๋านะดูแล้วก็ศึกษาคิดค้นไปด้วยนะครับ ท่านทั้งหลายที่เข้ามาชมรับชมคลิปของอาจารย์เพราะฉะนั้นพอเรารู้แบบนี้แล้วรู้เรื่องแล้วหาเรื่องคู่เจอแล้วหาเรื่องคู่เป็นแล้วอันนี้ ที่เหลือก็คือมันจะต้องใช้หลักวิชาอีกแบบหนึ่งนะครับเขาเรียกวิชาของจีน ซึ่งเป็นวิชาที่ จัดอยู่ว่าประเภทที่ว่า ถือว่าแน่นอนนะฮะอาจารย์คิดว่าต้องเป็นถือว่าแน่นอนเลยเพราะว่าเขาไม่ได้ดู อย่างนี้อย่างนี้อย่างเดียวสมมุติว่าคุณเจอพระพฤหัสโคจรเข้ามา เรามารู้จักกันเนี่ยโคจรมารู้จักกันแล้ว นะครับ เราจะต้องถามเขาก่อน เขาเกิดปีอะไร เดือนอะไรนะฮะปีอะไรเดือนอะไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ เดือนเนี่ยเขาภาษาของคนจีนเขาเรียกฤดูโหราศาสตร์จีนเขาเรียกฤดูกาล ฤดูกาลก็มีสี่ฤดูนะครับ คนทุกคนเป็นนักษัตร นักษัตรก็หมายความว่าอย่างอาจารย์เกิดมาเมียนะครับก็นักษัตรธาตุไฟมาเมียธาตุไฟนะครับหรือว่าอีกคนนึงเกิดปีชวดเขาก็ธาตุน้ำนะครับแล้วคราวนี้คนแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยนะครับปีชวดฉลูขาลเถาะมะโรงมะเส็งมะเมียแมวอกระกาจอกุลเนี่ยนะครับมันมีธาตุ ที่ไม่เหมือนกันนะครับเราจะต้องหาคนที่เป็นพวกประเภทพวกธาตุที่มันสมพงษ์กันคำว่าธาตุสมพงษ์กันก็คืออย่างเช่นปีมะเมีย นะฮะอย่างอาจารย์ในปีมะเมียก็ควรเป็น สมพงษ์กับปีมะแม่ นะแต่เจอคนปีมะแม่แล้วเป็นยังไงครับ บางคู่อยู่กันไม่ได้ นะฮะเลิกกันเอ๊ะ เขา โกหกเหรอ เขา ไม่จริงเหรอ มันจริงๆนะคราวนี้เราไม่ได้ดูฤดูกาลไง ฤดูกาลก็คือเดือนเกิด นะครับ ปีมันตรงกันแล้วไปเป็นคู่ครองกันแล้วมีลูกมีเต้าอยู่ด้วยกันนะ อยู่เลิกกันนะครับเพราะไม่ได้ดูฤดูกาลอย่างยกตัวอย่างเช่นมะเมียเกิด เดือนกรกฎา มะแม่เกิดเดือนพฤษภา คุณฟังให้ดีนะฮะมะเมียเกิดเดือน กรกฎา กรกฎาฤดูร้อน นะครับ มาแม่เกิดเดือนพฤษภาก็ฤดูร้อน นะครับเป็นฤดูร้อนคือพฤษภาเป็นปีพฤษภาเป็นธาตุมะเสงธาตุไฟ นะฮะแล้วก็กรกฎาก็ มาเมียนั่นแหละ <laughs> ธาตุไฟเห็นไหมฮะที่ไปอยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่ด้วยกันได้นะอยู่กันสักพักใหญ่ๆจน ลูกเต้าโตขึ้นแล้วก็ส่วนมากจะจากกันเพราะเรื่องแบบนี้ธาตุของฤดูเกิด เป็น ศัตรูกัน ไม่สมพงกันพวกนี้นะครับก็เลยทำให้คู่ชีวิตเนี่ยที่เราสังเกตดูดวงมาเยอะๆเนี่ย ที่มันไม่สามารถไปกันได้ตลอดหรือไปกันได้ในตอนต้นแล้วก็ไปไม่ได้อีกนะครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอย่างเช่นอาจารย์เคยดู ดวงนะฮะลูกศิษย์เนี่ยอาจารย์ก็บอกว่า เขาเกิดปีมะเสงนะครับปีมะเสงแฟนเขาเกิดปีมะโรง งูใหญ่กับงูเล็ก อุ้ยหากินกันเก่งครับฐานะดีทั้งคู่ แต่ มะโรงมันเสียอย่าง นะครับมะโรงมันเสียอย่างคือมะโรงนี่มันเป็นธาตุดินนะเป็นธาตุดินแฝงด้วยธาตุแฝงด้วยธาตุน้ำ นะ มะโรงนี่ธาตุดินแฝงด้วยธาตุน้ำ เห็นไหมฮะ เพราะว่า เดือนกุมภา มีนา เมษาเนี่ยนะครับกุมภามีนาเมษาเนี่ย มันยังเป็น ฤดูใบไม้ผลิ นะครับ ฤดูใบไม้ผลิท่านพอจะต้องโหราศาสตร์จีน ถ้าเราเรียนกันให้ลึกๆเนี่ย มันเป็นหลักที่ดีมากเลยสามารถที่เอามาประยุกต์ใช้ในการเลือกคู่ครองอะไรต่างๆนี้ได้ดีจริงๆนะครับคือ พอเขาไปแต่งงานกับคนปีมะโรงเนี่ย นะครับปรากฏว่าปีมะโรงเกิดเดือนอะไรฮะเดือนมกรา นะครับมกราหรือกุมภาอะไรพวกนี้ก็แล้วแต่เถอะนะครับมันยังติดฤดูที่ <laughs> ธาตุ ของน้ำเนี่ยมันกำลังจะเริ่มเหมือนกันเนี่ยตอนช่วงที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยเป็นเดือน มกราจะเข้ากุมภาพันธ์มันจะเริ่มแล้งเริ่มมีฤดูหนาวเริ่มอะไรพวกนี้มันจะทำให้อากาศเนี่ยมันแห้งแล้ง นะครับเพราะมันก็ทำให้จิตใจคนเรานะครับ ไม่สมบูรณ์ นะครับขาดคือธาตุเนี่ยมันจะแบ่งออกไปพวกมันจะแบ่งออกมาอย่างเช่น ธาตุน้ำเนี่ยเป็นธาตุพวกปัญญา นะครับ มันมีปัญญามีคุณธรรมอะไรต่างๆเหล่านี้เขาเรียกศีลธาตุนะฮะ ท่านทั้งหลายถ้าท่านศึกษาเรื่องนี้ให้ดีนะท่านจะรู้ว่าคนเราไม่ใช่กันไม่ใช่คบกันได้ง่ายๆไม่ใช่เลือกมาเป็นคู่กันได้ง่ายๆหรือมันมาเป็นคู่หุ้นส่วนผู้ร่วมงานกันไม่ใช่หรอกครับไม่ได้ง่ายๆอย่างนั้นถ้าคุณมันอาจจะเริ่มต้นคุยกันรู้เรื่องพอไปแล้วมันจะเพี้ยนไปหมดนะฮะเสียหายหมด นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องคู่เนี่ยกับเรื่องหุ้นส่วนหรือเรื่องเพื่อนฝูงเรื่องคนที่จะร่วมงานร่วมชะตากรรมกันเนี่ย ต้องใช้หลักวิชาของธาตุ นะครับเพราะคำว่าธาตุในที่นี้ธาตุเนี่ยมันจะมีธาตุน้ำไม้ไฟดินทอง คือธาตุเนี่ยมันจะไม่เปลี่ยน นะครับมันจะไม่เปลี่ยนแปลง มันถ้าสมมติว่าธาตุ คนธาตุน้ำเนี่ย นะคนธาตุน้ำเนี่ยเป็นคนที่มีปัญญานะครับเป็นคนที่มีจิตใจที่จะชอบให้ผู้อื่นเนี่ยได้โอกาสก่อน หรือว่าเขามีโอกาสเขาจะเสียสละโอกาสนั้นให้แก่ผู้อื่นก็ได้นะครับเพื่อที่ว่าคราวหลังเราค่อยเอาชนะเขาก็ได้ นะนี่เป็นเรื่องของธาตุ นะครับแล้วของเขาแน่นอนมากนะครับท่านฟังนะฮะ ท่านทั้งหลายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ยกตัวอย่างให้ง่ายๆเลยนะครับ มันจะมีคู่สมพงษ์ นะแล้วก็คู่ฮะคู่เฮง นะฮะอย่างเช่น ปีฉลูเนี่ยอย่าเพิ่งเอาปีฉลูเลยดีกว่านะปีชวดเนี่ย นะฮะ คนปีชวด นะครับ เป็นธาตุน้ำ ธาตุน้ำแล้วก็บวกซะด้วยนะเป็นอย่าง แสดงว่าคนปีชวดนี่ เป็นพวกมีเอกลักษณ์ที่จะทำอะไรที่ ก้าวหน้าไปข้างหน้าเชื่อมั่นในตัวเองนะครับเพราะธาตุบวกนี่เป็นธาตุเขาเรียกธาตุเคลื่อนไหวนะครับ คราวนี้เกิดไปแต่งงาน ไปแต่งงานหรือไปจับคู่ไปได้คู่ไปได้แฟน เป็นคนปี มะโรง หรือเป็นปีวอก นะฮะ ดูนี่ธาตุน้ำบวกมะโรงเนี่ย นะนับง่ายฮะชวดฉลู ชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะโรงก็บวกเห็นไหม ถ้ามะโรงบวก เป็นไงครับขั้วบวกกับขั้วบวก นะฮะ ย่อมจะไปกันได้ยากนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยจะเข้ากัน นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือธาตุของมะโรงเนี่ยเท่าที่อาจารย์ ดูดวงมาเยอะ มากนะครับ พบว่า คนปีมะโรงเนี่ยมีข้อเสียเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง ความสุขมากเกินไปหน่อยความสุขความใคร่อะไรเนี่ยนะฮะมากเกินไปหน่อย เมื่อไปจับคู่กันอย่างนี้นะฮะไอ้นี่ก็ไม่ค่อยยอมนะฮะ ไอ้นี่แรงฮะปีชวดเนี่ย นะครับปีชวดนี่ถ้าเป็นมันปีชวดเนี่ยปีคือปีพวกนี้มันจะมีแบ่งออกเป็นอีกนะฮะกับเขาเรียก ราศีบนราศีบนคู่ธาตุราศีบนอย่างเช่น ปีชวดธาตุดินปีชวดธาตุน้ำปีชวดธาตุไฟปีชวดธาตุทองพวกนี้นะฮะแบ่งออกไปอีกนะครับถ้าเรามีความเข้าใจในเรื่องของพวกนี้นะฮะเรื่องของโหราศาสตร์ผสมผสานกับ โหราศาสตร์จีนเนี่ยจะได้เรื่องคู่ครองที่ถูกต้องและที่ดีนะครับแต่ว่าส่วนมากนะไม่ค่อยมีใครไม่ค่อยมีคนมีความรู้ขนาดนี้เท่าที่ควรนะครับเพราะอาจารย์เนี่ย เรียนมาทั้งสองด้าน <laughs> เรียนทั้งอาจารย์ไทย อาจารย์ทองอินแสนรู้นะครับอาจารย์หยาง นะครับคือสมมุติว่าเราได้เราเจอคู่สักคนหนึ่งเนี่ยเป็นคนเกิดวันพฤหัสตรงตามที่เราคิดไว้เลยนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าพฤหัสนี่เป็นดาวเป็นคนดี หรือไม่เป็นคนไม่ดี นอกจากจะต้องคบกันคุยกันรู้จักกันแต่ถ้าเป็นวิชาโหราศาสตร์ฮวงจุ้ยอะไรพวกนี้นะฮะโหราศาสตร์ไทยจีนเนี่ยโหราศาสตร์จีนเนี่ยคือดูธาตุเนี่ยรู้เลยฮะ นะรู้เลย นะครับคราวนี้ไอ้เรื่องแบบนี้นะฮะทางโหราศาสตร์ไทยเราก็มีวิธีการ บอกไว้อย่างนี้นะฮะข้อที่หนึ่งก็คือ คนที่หนุ่มสาวเนี่ยหนุ่มสาวเวลาจะรักกันเนี่ยหนุ่มสาวเวลาจะรักกันเนี่ยนะครับทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะฮะหรือว่ามาเจอกันเนี่ยเขาให้ดูอย่างผู้ชายเนี่ยเขาให้ดู พระจันทร์ของผู้หญิงกับพระศุกร์ นะ ดี ดี ผู้หญิงนั่นแหละดี นะถ้าเป็นผู้ชายผู้หญิงดูผู้ชายเขาให้ดูพระอาทิตย์กับพระศุกร์ ดี ดี ผู้ชายก็ดี นะฮะนี่คือความรักที่ดี นะครับแต่ นิสัยอะนะฮะนิสัยก็ยังต้องพิสูจน์กันต่อไปเพราะฉะนั้นเรื่องของวิชาโหราศาสตร์เนี่ยนะครับ ที่อาจารย์เอามาประยุกต์ ใช้ นะครับใช้ เอาโหราศาสตร์จีนเข้ามาประยุกต์ใช้เพราะจะต้องหาคนให้ศีลธาตุเสมอกัน นะครับถ้าศีลธาตุเสมอกันเป็นคู่สมพงษ์และศีลธาตุเสมอกัน รับรองได้เลยครับอยู่กัน สุขสบายไปจน วันแก่เฒ่านะครับถ้าหากว่าเป็นคู่ฮะคู่เฮงศีลธาตุเสมอกัน อย่างนี้ร่ำรวยครับ มีทางร่ำรวยแน่นอนร่ำรวยมากๆด้วยนะครับเพราะว่า คู่ฮะคู่เฮงเนี่ยก็คืออย่างสมมติว่า ผู้หญิงปีชวดผู้ชายปีฉลูเนี่ยธรรมชาติของผู้ชายเขาจะเป็นคนทำมาหากินเก่งและพอดีปีฉลูปีชวดส่งเสริมปีฉลูเป็นคู่ฮะคู่เฮงกันฮะส่งเสริมนะครับพอส่งเสริมปั๊บ ทำไงฮะ ผู้ชายเขาก็ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินเก่ง หารายได้หาเงินหาทองมานะครับเพื่อมาสู่ครอบครัวมาสู่ ทำให้เกิดความร่ำรวยได้ นะครับนี่เป็นเรื่องของ วิชาโหราศาสตร์ที่เราต้องเอามาประยุกต์ใช้กับวิชาโหราศาสตร์จีนส่วนมากประเทศไทยเราจะไม่ใช้ นะครับ ลองไปดูคนโหราศาสตร์จีนที่เก่งๆนะที่เขาเรียนมาเก่งๆดู นะครับลองไปดูนะฮะเขาจะคล่องแคล่วว่องไวกว่าพูดจาอะไรคล่องแคล่ววิธีอะไรของเขาคล่องแคล่วว่องไวกว่าของเรามากทีเดียวนะครับของโหราศาสตร์ไทยทีเดียวนะครับส่วนมากจะมีอยู่กันที่สิงคโปร์นั่นแหละ สิงคโปร์ก็จะเป็นแหล่ง ดูดวง ของโหราศาสตร์จีนนะครับเขาเคยเชิญไปเหมือนกันนะครับอาจารย์ไม่อยากไปเพราะภาษาอังกฤษก็ไม่เก่งภาษาจีนพอได้แต่ได้เพราะเฉพาะดูดวง นะครับไม่ใช่ นู่นเพราะฉะนั้นวิธีการนะดูเรื่องคู่เนี่ยขอความกรุณาคนที่ไม่ชำนาญจริงๆนะครับหรือไม่เชี่ยวชาญจริงๆอย่าเที่ยวดูไปนะฮะเดี๋ยวมันดูไปส่งเดชเดี๋ยวมันจะผิดพอผิดแล้วมันจะกลายเป็นว่าชีวิตเขา เหมือนไปตกนรก อะไรประมาณนั้นนะหรือเปล่านะฮะประมาณนั้นนะเพราะฉะนั้นอาจารย์ขอเสนอคลิปนี้ก็คือ1นะฮะ ตัวเราอยู่ที่ไหนให้ดูเรือนที่7นะครับเรือนที่7เป็นเรือนคู่หรือว่าเรือนที่มันเล็งกับลัคนาเนี่ยเขาเรียกเรือนคู่มีดาวไหมถ้าเกิดว่ามีดาวนะฮะเป็นดาวอะไรอยู่ดีไหมถ้าเป็นดาวอยู่ดีแสดงว่าอาจจะเป็นคู่บุพเพสันนิวาสตามกันมาเกิดในชาติจากชาติที่แล้วมาชาตินี้เลยนะฮะคุณก็จะต้องไปเจอคนคนนั้นแหละ นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องคู่เนี่ยเราดูหนึ่งดูดาวถ้ามีดาวประจำตัวนี้อยู่หรือดาวเกษตรอยู่อย่างเช่นเรือนนี้เป็นเรือนพระพุทธถ้ามีดาวพระพุธอยู่นะฮะก็แน่นอนเลยคู่เขาก็ต้องเป็นดาวพระพุธ นะครับ แล้วก็ต้องอยู่ที่เรือนนี้นะไม่ใช่อยู่ที่อื่นนะต้องอยู่ที่เรือนนี้นะครับเป็นดาวพระพุธคู่เขาก็เป็น ดาวพระพุธนะครับ คราวนี้ถ้าหากว่าตรงนั้นไม่มีนะฮะมีหลายคนนะไม่มีนะฮะอาจารย์สังเกตดูนะครับเราก็ไปดูเรือนที่3นะการเรือนที่11นับไปจากตัวเราเนี่ยไป3นับจากตรงนี้ลงมา3ราศีนะครับถอยหลังมา3เดินหน้า3นี่แหละถ้าหากว่า ตำแหน่งนี้มีดาวตำแหน่งนี้มีดาวนะครับ มีสักตำแหน่งก็พออย่าเอา2ตำแหน่งเดี๋ยวมันจะมี2คน <laughs> นะครับคือเจอคนนั้นคนนี้แต่ว่าใครก็ตามนะเราจะต้องเอาไปเคลียร์ดูก่อนนะครับว่า ไปเคลียร์ดูก่อนใครเข้ามาก็ตามไปเคลียร์ดูก่อนว่าใช่คู่ไหมวิธีการก็คือถามก่อนนะครับอย่างเช่นปีเถาะเขาเหมาะกับปีจอนะ แล้วก็ ปีกุลนะครับ ปีมะแม นะฮะแล้วก็ถ้าเป็นปีขานปีขานก็มาเมียจอนะครับแล้วก็กุลนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจับคู่ถูกก่อนที่เหลือก็คือดูว่าเขาเกิดฤดูอะไร นะครับเรื่องฤดูนี่เป็นเรื่องลึกซึ้งนะฮะเป็นเรื่องลึกซึ้งลึกซึ้งมากนะครับที่เขาอธิบายเอาไว้ในพระคัมภีร์ <laughs> คิดว่า ยังไม่เห็นเคยใครออกมาพูดได้นะมาพูดได้แต่ว่าถ้าใครสามารถอธิบายเรื่องฤดูกาล ของเพราะมันเกี่ยวกับเรื่องจิตใจฮะมันเกี่ยวกับเรื่องด้านจิตใจจะเป็นคนจิตใจแบบไหนอะไรแบบไหนจะเข้ากับคนแบบนี้จิตใจแบบนี้ไหมถ้าจิตใจมันเข้ากันได้นะครับปีเกิดยังไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับจิตใจมันเข้ากันได้ปีเกิดยังไม่เท่าไหร่ เพราะว่าถ้าจิตใจเข้ากันได้เขาจะอยู่กันได้ ผิดถูกยังไงเขาก็ให้อภัยกันอยู่กันได้แต่ถ้าปีเกิดตรงกันด้วยสมพงษ์กันด้วยโอ้โหคราวนี้ยิ่งไปกันใหญ่ดีมากๆเลยนะครับเอาละครับนะอธิบายเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเราก็จะค่อยๆแสดงดวงดาวอะไรอะไรให้ดูนะครับวันนี้เป็นการอธิบาย นะครับถ้าใครมีความสงสัยข้องใจอะไรอยากจะปรึกษาหารืออาจารย์จารุเกียรติ จันทรสุตนะครับก็โทรได้นะครับหมายเลขโทรศัพท์ 0895873308 นะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณครับ